ในคลิปนี้ผมจะใช้เพชรทั้งหมดที่มีหกร้อยกว่าเม็ดเพื่อทำการสุ่มกล่องสุ่มใน Hay Day นะฮะ ซึ่งผมก็ได้เติมแพ็กเกจเพชรล่าสุดที่มาในเกมนะครับผมก็คือแพ็คอันนี้เลยครับผมแพ็คแพะดอกไม้บานนะครับผมจะได้เพชรทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบเม็ดแล้วก็ได้ของตกแต่งเป็นแกะเต้นรำมาสองตัวนะครับใครที่อยากจะเติมเพชรในช่วงนี้นะครับผมก็สามารถเติมได้เลยนะครับผมเพราะว่าเติมปุ๊บก็แถมของตกแต่งมาด้วยเลยนะฮะเหมือนกับเราเติมเพชรแล้วได้ของตกแต่งแถมมาประมาณนั้นแหละฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยมันแพงไปนะครับผมผมแนะนำร้านเติมเพชรร้านนี้เลยครับ
เจ๊น้ำการค้า เปิดให้บริการทุกวัน รับเติมเพชร เติมฟาร์มพาร์ทของ Hay Day หรือเกมอื่นๆก็มีนะครับ และร้านนี้ก็เปิดเป็นบริษัทมามากกว่า เจ็ด ปี ผมเคยใช้บริการแล้วได้จริงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมราคาถูกด้วย หากสนใจก็ทักเพจเจ๊น้ำการค้าไปได้เลย หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม
ก็นั่นแหละครับผมร้านนี้นะครับผมผมใช้เติมเพชรมาตลอดนะครับผมแล้วก็ได้ราคาที่ถูกกว่าในเกมด้วยนะครับผมอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องสุ่มกันนะครับผมเรามาเกี่ยวข้าวเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะครับผมเพื่อเผื่อว่าเราจะได้ดวงดีนะครับผมเปิดได้ของดีๆนะฮะ โอเคมาผมพร้อมแล้วนะครับผมคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุ่มฟรีอันแรกก่อนเลยนะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยเขาแจกให้นะครับผมเนื่องจากกิจกรรมการกดไลค์ Facebook แล้วก็ใน Instagram ของทาง Hay Day นะฮะก็เขาก็ได้แจกเป็นกล่องสุ่มฟรีมานะฮะเดี๋ยวเราเปิดกล่องฟรีกันเลยนะครับผมกล่องแรกนะฮะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนั่นเองนะฮะหนึ่ง สอง สามปุ้ม อ่ะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรบ้างในกล่องแรกนะครับผมปึ๊บ อ่าได้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับจากกิจกรรมโอลิมปิกนะฮะ อุ้ยได้เป็นอควาเรียมอุ้ยเจ๋งสุดยอด โอ้โหแต่ว่ากล่องสุ่มเที่ยวนี้นะครับผมไม่เหมือนกับกล่องสุ่มเที่ยวก่อนที่ผ่านมานะครับผมกล่องสุ่มเที่ยวก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะได้ไอเทมอย่างน้อยสามชิ้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ได้มาแค่สองชิ้นนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมได้อควาเรียมมาในกล่องฟรีนะฮะนี่ครับผมแล้วก็เก็บเข้ากรุสะสมคอลเลกชันได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอควาเรียมมันก่อนนะฮะนี่อควาเรียมขนาดสองคูณสองนะฮะใหญ่พอตัวเลยนะคุณผู้ชมนะครับดูดิโอ้ได้มาในกล่องฟรีรู้สึกภูมิใจจริงๆเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มโดยใช้เพชรห้าสิบเก้าเม็ดกันเลยนะครับมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมของที่ผมอยากจะได้นะครับผมก็จะเป็นพวกของที่ผมยังไม่มีในสมุดคอลเลกชันนั่นแหละนะครับก็จะเป็นพวกเอ่อของตกแต่งต่างๆนะครับผมเนี่ยทางเดินลู่วิ่งมหกรรมกีฬาอะไรเงี้ยก็อยากได้นะครับเพราะว่าเห็นหลายฟาร์มเขาแต่งแล้วก็สวยดีนะฮะก็อยากได้นะฮะโอเคครับผมสุ่มกันเลยครับห้าสิบเก้าเพชรแรกไป ลุย ปุ้ม ป๊าบกล่องแรกนี่ฮะตามสูตรครับผมได้กล่องเครื่องดื่มชูกำลังมานะฮะอันที่สองโอ้โหได้ของไม่ซ้ำครับผมก็คือเป็ดกระโดดน้ำนะครับผมเออชื่อของตกแต่งนะฮะโอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมนะในกล่องที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอุ้ยเป็ดกระโดดน้ำนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับไปครับผมเราไปเปิดกล่องสุ่มกล่องต่อไปกันเลยนะฮะใช้ไปห้าสิบเก้าเพชรครับผมปุ้ม เปิดปุ๊บอ่ากล่องแรกจะได้เป็นขวด Energy Drink นะฮะ <laughs> ตามสูตรเลยเนาะปุ๊บโอ้โหได้ของไม่ซ้ำครับคุณผู้ชมโอ้โหรู้สึกดีมากเลย นะฮะได้ของไม่ซ้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นเอ่อนักมวยมหกรรมกีฬาฤดูร้อนนะครับนะก็ถือว่าได้ของไม่ซ้ำกันนะครับผมในสามกล่องแรกนะครับผมรวมกล่องฟรีกล่องหนึ่งนะฮะโอ้โหนี่ฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่เก็บเข้ากรุสะสมคอลเลกชันได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่แล้วก็อันไหนอีกวะ นี่ไงโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องต่อไปกันเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ของซ้ำหรือเปล่านะครับผมก็ภาวนาว่าอย่าให้ของมันซ้ำเลยนะฮะ ปึ๊บ กล่องแรก ปั๊บนี่นะฮะได้ขวด Energy Drink มาสามขวดนะฮะแล้วก็โอ้โหแค่ของรางวัลไม่ซ้ำกันผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วนะครับผู้ชมนะฮะโอ้โหได้เป็นกองเชียร์มหกรรมกีฬาฤดูร้อนนะครับโอ้โห ถือว่าไม่เกลือนะคุณผู้ชมแต่สำหรับบางฟาร์มผมไม่รู้ว่ามันเกลือหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันไม่เกลือนะครับนี่ใช้ได้เลยนะครับอ่าโอเคเป้าหมายของเราก็มาใช้เพชรให้หมดนั่นแหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับได้ของครบในสมุดคอลเลกชันหรือเปล่าแต่ว่าก็จะใช้เพชรให้มันหมดนะครับผม อืมแล้วก็โอ้โหได้ของซ้ำจนได้ฮะคุณผู้ชมมันเริ่มเกลือแล้วนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บตอนนี้ยังไม่ได้ลู่วิ่งมหกรรมกีฬาเลยนะครับโอ้โหได้ของซ้ำอีกแล้วคุณผู้ชมซ้ำอีกแล้ว ขออย่าซ้ำอย่าซ้ำโอ้โหโอเคไม่ซ้ำครับผมนะฮะได้เป็นของเอ่อนักวิ่งมหกรรมกีฬานะครับผมอ่าโอเคไปใช้ไปครับผม บึ๊บเพชรเราเหลืออยู่สองร้อยนะฮะโอ้โหได้ซ้ำกันอีกแล้วนะครับ ไป สุ่มไปนะครับเพื่อความสุขนะครับ นี่โอ้โห ได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่ารั้วยุคคลาสสิกนะฮะโอเคเก็บเข้ากูไปก่อนนะครับใช้เพชรก่อนปึ๊บเพชรเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามเพชรนะฮะโอ้โหได้ของซ้ำกันอีกแล้วนะครับไปใช้เพชรให้หมดครับ อืมกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับโอเคไปหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหของซ้ำอือ